นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Minecraft แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวมอดไดโนเสาร์รวมถึงการแจกสอนลงด้วยนะครับ โอเคก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ผมจะเอามาแค่สี่ตัวเพราะว่ายังไงก็รีวิวไม่หมดอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่ไม่ใช่ทีเล็กเนี่ย โอเคโอเค โอ้ เอาจริงๆนะอัดไปแล้ว แต่แค่ไฟล์มันเสียครับ โอเคโอเค นี่นะครับเราก็จะมาเอาใจช่วย เอ้าลุมครับลุมลุมสไปโนครับจังหวะนี้สไปโนโดนลุม เอ้าทรยศกันแล้วครับ เดี๋ยวหา raptor ก่อน raptor raptor อยู่ไหน raptor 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 น่าจะ โอ้ โอ้ โอ้มอสซอ โอเคเดี๋ยวขอหา raptor ก่อนนะ ดูเหมือน raptor จะหาย ยังเห็นอยู่เลย อ่า raptor ล่ากันเป็นฝูง ไอตัวที่เอามาเลี้ยงเนี่ย อ้าว โอเคเดี๋ยวเราตัดไปในช่วงการสอนลงเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ตัดมาตรงนี้กันแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับแล้วเราก็แอปตัดต่อเลยนะเอ้ยใช่ไม่ใช่แอปตัดต่อแล้วเราก็กดเปิดนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้แล้วสองอันนี้นะครับให้เรากดไปที่ข้อความแล้วเลือกที่ Minecraft แล้วก็เลือกเวลา เสมอ กดแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราก็ออกออกจาก Minecraft เรามาตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็เสร็จเลยนะครับ มาเดี๋ยวทำให้ดู กดตรงข้อความ แล้วกดไปที่ Minecraft แล้วกดไปที่เสมอแล้วมันก็จะดิ้งเข้า Minecraft พอเสร็จแล้วให้เรากดออกนะครับ แล้วเราก็กดเข้ามาตรงนี้เลย แล้วเราก็กดเข้ามาตรงข้อความแล้วเราก็กดตรงนี้แล้วก็กด Minecraft อีกครั้งแค่นี้ก็จบแล้วครับครับ ลาดีสวัสดีครับบาย